ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นไอนะครับ จับตัวเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็ไอระเหยนะครับ ในส่วนเกินนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็จากเบนซินนะครับ กลายเป็นไอระเหยอีกนะครับ ก็กลายเป็นแก๊ส LPG นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ อีกหนึ่งไอเดียนะครับ มีพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นขวดนะครับ ก็สามารถเอามาทำเป็นน้ำมันนะครับเบนซินนะครับ เอามาใช้กับมอเตอร์ไซค์นะครับ เครื่องตัดหญ้าอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ทำการทดสอบนะครับ นี่นะครับ แรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาไปเผาทิ้งนะครับ หรือว่าเอาไปฝังนะครับ สามารถเอามาทำเป็นน้ำมันนะครับ เชื้อเพลิงได้นะครับ วันนี้นะครับจะทดสอบนะครับ โดยใช้กระป๋องนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งใช้กระป๋องตัวนี้นะครับ พอดีว่าเป็น EP นะครับ ถึง EP 2นะครับ มีบางท่านนะครับ บางคนนะครับ บอกว่าต้มแบบไหนนะครับ ใส่น้ำไหมครับ วันนี้จะพามาทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดับก่อนนะครับ อันนี้คือเศษถุงพลาสติกนะครับ ที่ว่าผมต้มไปนะครับ ก็จะเป็นเหนียวๆแบบนี้นะครับ เหมือนดินนะครับ ดินน้ำมันนะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำมันดิบนะครับ ถุงนะครับ ถุงพลาสติกต้มไปเรื่อยนะครับ อบไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับจะมาทดสอบนะครับ กระป๋องใหม่นะครับ แบบละเอียดกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะทำหอกลั่นนะครับ แยกกันนะครับเบนซินกับดีเซลนะครับในชุดเดียวกันเลยนะครับ ย้ำนะครับ เป็นการจำลองนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ เท่านั้นนะครับ ของเก่านะครับ ที่ว่าต้มได้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ พลาสติกนะครับ ก้อนพลาสติกที่ว่าต้มไว้คราวก่อนนะครับ เหลือนะครับ ก็มาเก็บไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เพราะว่าในคอมเมนต์นะครับ ถามเข้ามาเยอะนะครับ บอกว่าได้ใส่น้ำไหมครับ ไม่ต้องใส่นะครับ อบแค่พลาสติกเฉยๆนะครับ อบไปนานๆนะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำนะครับ พอกลายเป็นน้ำเราอบไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำมันนะครับ ในส่วนน้ำมันนะครับ ก็จะออกมาตามท่อนะครับ ส่วนถ้าทิ้งไว้สักพักนะครับ ในถังตัวนี้ครับ ก็จะกลายเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ น้ำมันดิบนะครับที่ผมกรอกใส่ขวดไว้นะครับ เพราะว่ามันเหลือนะครับ ยังไม่ได้ต้มหมดนะครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ เหลือเยอะมาก อันนี้คือจากการที่ผมต้มนะครับ ชุดก่อนนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ แต่คลิปนี้นะครับ จะทำแบบละเอียดกว่าเดิมนะครับ บีบนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ให้หมดเลย นี่ก็บีบนะครับ ใส่ลงไป ถุงพลาสติกนะครับ เหลือใช้ก็ใส่ลงไปนะครับ ให้หมด อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ สามารถนำมาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงได้นะครับ ขวดพลาสติกนะครับ ใส่ลงไป เป็นการจำลองนะครับ ขนาดเล็กนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ใส่ลงไปเลยนะเยอะๆเลย จากนั้นนะครับส่วนฝานะครับ ผมจะเจาะรูนะครับ ขนาดเล็ก1รูนะครับ แล้วก็ตามด้วยจุกยางนะครับ จุกยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมเลือกเอาจุกยางนะครับ เพราะว่ามันมีน็อตแหวนอะไรครบนะครับ เหมาะกับที่เอามาจำลองนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างในนะครับ ของจุกยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ออกด้วยนะครับ ตัวที่แกนกันลมออกนะครับ ผมได้ออกแล้วนะครับ เป็นรูนะครับ ทะลุหากันได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยแหวนนะครับ ของจุกยางมอเตอร์ไซค์เดิมๆนะครับ ใส่เข้าไปนะครับกันรั่วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับ จากนั้นนะครับขันน็อตนะครับให้แน่น แน่นแล้วนะครับ ทำการปิดนะครับ ฝาให้สนิทนะครับ นำสายยางนะครับของเรานะครับที่ว่าเตรียมไว้นะครับ เสียบลงไปนะครับนี่จุกยางนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ปกตินะครับที่ทดสอบคลิปแรกนะครับ ที่ว่าทดสอบเป็นน้ำมันนะครับ โดยใช้ผ่านท่อตัวนี้นะครับ จุ่มลงน้ำนะครับควบแน่นเฉยๆนะครับ แต่รอบนี้นะครับ สร้างของกลั่นขึ้นมานะครับ เป็นการจำลองเหมือนกันนะครับ ขันเข้าไปนะครับ เป็นการจำลองนะครับ ให้ดูภาพรวมนะครับ ง่ายขึ้น แล้วก็ต่อท่อนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ของกลั่นแรกนะครับ จะเป็นดีเซลนะครับ เวลาเราต้มเสร็จนะครับ หรือว่าอบนะครับ เดือดๆนะครับ แล้วก็ไอของมันนะครับ จะขึ้นมาตามท่อนะครับ แล้วก็มาลงในขวดนะครับ ของจุดแรกนะครับ ในขวดแรกนะครับ ก็จะมีแค่นี้เฉยนะครับ ท่อเข้าแล้วก็ท่อออกนะครับ แบบนี้นะครับ ที่สองนะครับ จะเป็นเบนซินนะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับ นี่คือหอกลั่นนะครับ สไตล์ DIY นะครับ เป็นภาพจำลองนะครับ ให้ดูง่ายขึ้น จากนั้นนะครับ ยกถังพลาสติกเรานะครับนำไปอบนะครับ แล้วก็ทำการจุดไฟนะครับ นี่คือเป็นการจำลองเฉยนะครับ เวลาต้มใช้งานจริงนะครับ ก็จะมีเตานะครับ ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ โดยใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นเตาที่ประหยัดพลังงานนะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็อยู่ได้นานมากนะครับ อันนี้คือเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ ผมก็จะใช้เตาแก๊สนะครับ ในการรวดเร็วนะครับ ถ้าสนใจเตาประหยัดพลังงานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ในเพจ PM นะครับ มีนะครับ ผมจะต้มแบบนี้ไว้นะครับ สักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้นะครับ เริ่มมีเสียงน้ำแล้วนะครับ มาฟังเสียงกันดูนะครับ เห็นไหมครับ มีเสียงน้ำเดือดแล้วนะครับ เป็นน้ำพลาสติกนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าได้ใส่น้ำไหมครับ ก็เป็นการอบพลาสติกเฉยๆนะครับ ให้เป็นไอระเหยนะครับ ขึ้นมาตามท่อนะครับ แล้วก็เป็นการควบแน่นนะครับ ข้างในท่อนะครับ ควบแน่นก็จะจับเป็นน้ำนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นดีเซลนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเบนซินนะครับ ส่วนที่ห่างจากฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นแก๊สนะครับ LPG นะครับ คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต้มนะครับ นานๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ต้มได้ประมาณ5 นาทีนะครับ ไอก็เริ่มออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สีขาวนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ เป็นควันนะครับ สีขาวๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไหลมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเบนซินนะครับ ในฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เริ่มเป็นสีขาวนะครับ พอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะจับตัวเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำมันนะครับ ส่วนปลายตัวนี้นะครับ ผมได้ต่อท่อนะครับ ขึ้นมาสูงนะครับ เพื่อในการควบแน่นนะครับ ให้ได้น้ำมันเยอะๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นแก๊สนะครับ เหมือนโรงงานแก๊สใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีบ้องแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดไฟเผาทิ้งนะครับทำการจุดดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นแก๊ส LPG นะครับ โดยการจุดไฟนะครับ เผาทิ้งนะครับ นี่นะครับ ต้มน้ำพลาสติกนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นไอนะครับ จับตัวเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็ไอระเหยนะครับ ในส่วนเกินนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็จากเบนซินนะครับ กลายเป็นไอระเหยอีกนะครับ ก็กลายเป็นแก๊ส LPG นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ระบบทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับไฟยิ่งติดแรงนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ให้เป็นน้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปลองในมอเตอร์ไซค์กันดูนะครับ แล้วนะครับ น้ำมันนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นดีเซลนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับ สีจะออกขุ่นๆหน่อยนะครับ ผมได้ตัดสายยางนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ เพื่อต้องการให้ได้น้ำมันเร็วขึ้นนะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ เย็นแล้วนะครับ น้ำมันนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันเย็นนะครับ ของดีเซลนะครับ ส่วนข้างล่างสุดนะครับ ข้างล่างสุดจะมีสิ่งปนเปื้อนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับ ข้างล่างสุดนะครับ เวลาจะไปใช้นะครับของดีเซลนะครับ ก็เทเอาในส่วนบนนะครับนำไปใช้นะครับ นี่นะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ว่าติดไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ลองเทนะครับ หน่อยนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไฟเวลามันลุกนะครับ ก็เหมือนคลิปแรกนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะไปทดสอบนะครับ ในมอเตอร์ไซค์นะครับ มาแกะนะครับ น้ำมันนะครับของเรานะครับก็เทใส่ขวดนี้นะครับ มาใส่จุกนะครับเหมือนเดิมก็ต้องการลองนะครับ ส่วนของเดิมนะครับน้ำมันนะครับดูนะครับ ก็มีส่วนผสมนะครับของเก่าด้วยนะครับที่ว่าทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ใช้ไปจนหมดนะครับจนไปเติมนะครับจากปั๊มนะครับเติมมาใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะถอดออกก่อนนะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมนะครับน้ำมันของปั๊มนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นของปั๊มนะครับผมจะตั้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นของใหม่นะครับ ลืมไปนะครับเดี๋ยวผมจะคลายนะครับน้ำมันของเก่านะครับออกให้หมดนะครับ ผมก็จะคลายนะครับ น้ำมันเก่าออกนะครับ จากก้นถ้วยนะครับ เนียนมาก ไม่ได้ถอดเป็นปีมั้งครับนี่ นะครับน้ำมันนะครับไหลไปฝั่งนู้นนะครับ เปิดทิ้งเลยนะครับ หมดแล้วนะครับน้ำมันนะครับของเก่าก็ทำการขันเข้านะครับไว้เหมือนเดิมนะครับ ขันเข้าไปเลย แล้วก็ทำการสตาร์ทนะครับไล่น้ำมันเก่านะครับผมจะสตาร์ทนะครับ ขันเข้าไป ไม่มีนะครับไม่ติดนะครับ น้ำมันตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำการใช้น้ำมันตัวใหม่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการยกสายนะครับ ไล่อากาศนะครับ เริ่มลงแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำมันเริ่มเข้าแล้วนะครับ ฟองอากาศนะครับเริ่มขึ้นมาหมดแล้วนะครับ พอแล้วนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทดูนะครับ ก็ติดนะครับ ติดแล้วนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับ น้ำมันไม่ลงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เจาะรูข้างบนนี้นะครับก็ทำให้น้ำมันนะครับตันนะครับตันอยู่ข้างบน นี่นะครับก็ไล่อากาศนะครับ ปกตินะครับถ้าลองแบบนี้นะครับต้องเจาะรูข้างบนด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสูญอากาศอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะรูนะครับเพื่อให้อากาศนะวิ่งเข้า เพราะเมื่อกี้ไม่มีอากาศนะครับ ประมาณนี้นะครับน้ำมันจะได้ลงดีนะครับ ถ้าไม่เจาะนะครับมันเป็นสูญอากาศนะครับน้ำมันลงได้ยากนะครับ วางไว้นะครับตรงนี้ แล้วก็ทำการสตาร์ทนะครับ จับไว้ ถือว่าปกตินะครับ พอนะครับเสียงดังนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับกระบวนการนะครับในการทำน้ำมันนะครับจากถุงพลาสติกเหลือใช้นะครับ แนะนำนะครับก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ ถ้าว่าทำเองนะครับก็ต้อง สายยางนะครับต้องแน่นหนานะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ